สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับพี่บิวตี้อีกเนาะ มื้อนี้พี่บิวตี้ก็จะมาสอนคำนวณ NTG ต่อเนาะ แต่ว่าเป็นโดส 1 ต่อ 10 สมมุติหมอให้ออเดอร์มาว่าให้ NTG 1 ต่อ 10 เรท 5 สิ่งที่เราต้องเอามาคำนวณคือ NTG 1 ต่อ 10 เราสิดูดมาเท่าใดดีพี่บิวตี้ คลิปนี้พี่บิวตี้ขออนุญาตสอนแบบเทียบบัญญัติไตรยางค์ ส่วนคลิปต่อไปเนาะ พี่บิวตี้สิสอนการนำไปใช้ ก็คือการคำนวณแบบง่ายๆ สูตรลัดของพี่บิวตี้ คลิปนี้เราสิมาสอนค่อยๆ เป็นทีละสเต็ปเนาะ หนึ่ง สิ่งแรกที่เราต้องเฮ็ดเนาะ คือดูโดส NTG ว่าโดสเท่าใด เราก็เบิ่งเลย NTG แม่นบ่ 1 ต่อ 10 อันนี้ก็คือแบบที่พี่บิวตี้เคยบอกแม่นบ่ อันนี้เป็นยา หน่วยเป็นมิลลิกรัม ส่วนฝั่งนี้เป็นน้ำ หน่วยเป็น ml บัดนี้เราสิเอาไปเฮ็ดเทียบบัญญัติไตรยางค์เนาะ ก็คือเราสิผสมน้ำเท่าใด สมมุติเราสิผสมน้ำ 100 เราก็เอาไปเทียบเลย สมมุติใส่น้ำ 10 น้ำก็คือ normal saline อิหยังพวกนี้นะ น้ำ 10 ml ต้องใช้ยา 1 มิลลิกรัม สมมุติเราอยากได้น้ำ ก็คือเอาไปผสมน้ำ 10 ml เอ้ย น้ำ 100 สมมุติเราผสมน้ำ 100 แม่นบ่ เราสิต้องใช้ยาเท่าใด ก็เอาเทียบบัญญัติไตรยางค์เนาะ ตัวล่างคูณตัวบน หารด้วยตัวแรก ก็ได้เท่ากับ 10 บัดนี้เราก็ได้มาแล้วว่าเราต้องใช้ยาทั้งหมด 10 มิลลิกรัม บัดนี้ขั้นที่สอง เราต้องไปหาต่อว่า NTG 1 แอมป์เนี่ย สมมุติอันนี้เป็น NTG เนาะ 1 ขวดเนี่ย เขาให้มาเนาะ ก็คือ 1 แอมป์มี 5 ml ก็มียา 25 มิลลิกรัม อันนี้เราก็สิไปเทียบบัญญัติไตรยางค์คือกัน บัญญัติไตรยางค์ของเราก็สิได้ว่า 25 มิลลิกรัมได้มี 5 ml แล้วเราต้องการแค่อันเนี้ย 10 มิลลิกรัมเนี่ย เราต้องใช้เท่าใด ก็จะได้เป็นตัวล่างคูณตัวบน หารตัวแรก ก็ได้เท่ากับ 2 ml สรุปแล้วเฮาก็คือต้องใส่ยา บิวตี้จะสรุปให้ฟัง ใส่น้ำเนาะ 100 ml ใส่ NTG เข้าไปเนาะ NTG 2 ml ก็เฮาก็เอานอร์มอลซาไลน์มาขวดหนึ่ง แล้วก็หักแอมป์ยา แล้วก็ดูดยาเข้าไปเนาะ เอายามาแค่ 2 ml หรือ 2 cc อันเดียวกันเนาะ ml กับ cc คือหน่วยเดียวกันนะ บ่ต้องงง พอเฮาได้มาแล้ว เฮาก็จะได้พิกกี้แบ็ก 100 มาเนาะ พิกกี้แบ็ก 100 มา แล้วเฮาก็เอาไปดริปเรท 5 นะ อันนี้คือเรทหมอกำหนดมา เรท 5 ที่เฮาต้องดริปใส่เครื่อง ก็จบไปแล้วเนาะ สำหรับการคำนวณ NTG แบบเทียบบัญญัติไตรยางค์ ซึ่งอาจจะใช้เวลาโดนเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวครั้งหน้าพี่บิวตี้จะมาสอนวิธีลัด เฮ็ดแป๊บเดียวเนาะ เสร็จ แล้วก็ดอยาได้ แล้วก็เอาไปให้คนไข้ได้รวดเร็วเนาะ บ่ต้องมาเสียเวลาคำนวณจั่งซี้เนาะ ก็ฝากติดตามพี่บิวตี้เนาะ มีทั้งหมดห้าช่องทาง ช่องทางแรกเลยคือเฟซบุ๊กเนาะ ชื่อว่าสอบสภา Biwtynurse แล้วก็ยูทูบ IG TikTok ชื่อว่า biwty_nurse จั่งใดก็ฝากติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้นำ แล้วก็ฝากหนังสือของเพจพี่บิวตี้เนาะ ก็มีหนังสือสรุปเนาะ ทั้ง 8 วิชาเนาะ แล้วก็จั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนแหน่เด้อ บ๊ายบายจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ